กราบสวัสดีงามๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า มุมใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็บ่ได้อยู่มุมเก่านะจ๊ะเนาะ ขอย้ายมุมใหม่นะจ๊ะ กันอยู่ในห้องเดิมอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า อยู่ในครัวอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ บ่ได้ใส่เอี่ยมจ้ะทุกคนจ๋า มื้อนี้สาวเหลือน้อยบ่ได้ใส่เอี่ยมนะจ๊ะเนาะ ขออนุญาตบ่ใส่เอี่ยมจ้ะพี่น้องจ๋า มาอีกแล้วตามเคย ตามเคย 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 มาทำกับข้าวแซ่บๆ อีกแล้ว ไม่ต้องเบื่อกันเลยนะจ๊ะ มื้อนี้นะจ๊ะเนาะ มื้อนี้กับวัตถุง่ายๆ วัตถุดิบวัตถุสุกของเฮา อาหารง่ายๆ จ้ะเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เนาะจ๊ะเนาะ มันบ่มีอิหยังซับซ้อนคือมื้อวานเนาะจ๊ะเนาะ มื้อวานเฮ็ดกับข้าวซับซ้อนจ้ะพี่น้องจ๋า ซั่วสิได้ก็เป็นชั่วโมงนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ นี่เลยจ้ะ พริกแกง พริกแกงใต้อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า พริกแกงใต้สาวเหลือน้อยหลายนะจ๊ะเนาะ อยู่ในตู้แข็งจ้ะพี่น้องจ๋า กระชายนะจ๊ะเนาะ นี่เลยกระชาย อันกระชายแช่น้ำไว้นะจ๊ะเนาะ พริก แน่ ลืมพะนะ ใบมะกรูดจ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด ใหญ่มาย้อนบักกูดก็ยังลืมใบมะกรูดอีกเนาะจ้ะเนาะ กินตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่เลยจ้ะ ปลาที่สาวเหลือน้อยกับคอนวอยพากันไปซิดมาเนาะจ้ะเนาะ โตน้อยจ้ะพี่น้องจ๋า ขออนุญาตใส่โตน้อยนะจ๊ะเนาะ โตใหญ่เอาไว้เถอะจ้ะ เอาไปกินมื้อลุนนะจ๊ะเนาะ น้ำปลา แป้งนัว น้ำตาล ก็มีอยู่ส่ำนี้เนาะพี่น้องจ๋า วัตถุดิบวัตถุสุกของเฮา โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวเหลือน้อยก็ถ่าให้เพิ่นอัน ทอดเพิ่นไว้จังซี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวอัน แล้วแล้วกะเฮากะสิมาเบิ่งอีกเทื่อ เดี๋ยวทอดเพิ่นไว้จังซี่เนาะจ้ะเนาะ ทอดเพิ่นไว้จังซี่จ้ะทุกคน โอเค พี่น้องทุกคนทุกคนเลยนะจ๊ะ มาเบิ่งนะจ๊ะเนาะ อุ้ย อย่าโดดเด้อ เด้อ โดดเด้อ อย่าโดดเด้อเธอ ปิ้นจ้ะพี่น้องจ๋า ปิ้นนะจ๊ะเนาะ กรอบหรือเปล่า สาวเหลือน้อยก็ย้านย้านจ้ะพี่น้อง อุ้ย กรอบจ้ะ แข็งโกโดเลยอีกแล้ว อีกแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้ ทุกคนจ๋า ขั้นตอนต่อไปสาวเหลือน้อยก็นี่เลยนะจ๊ะ เอาพริกแกงลงไปผัดในนี่นะจ๊ะเนาะ โอ้ย โดด โอ้ย โดด โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เลยเนาะจ้ะ กระชายของสาวเหลือน้อยเนาะจ้ะเนาะ จ้า น้ำตาลทรายนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ให้เปรี้ยวหวานนะจ๊ะเนาะ อุ้ย คือสิแซ่บโพดโพบักโมบักแตงอีกแล้วจ้ะทุกคน แป้งนัวจ้ะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายดอกนะจ๊ะเนาะ แซ่บเลีย <laughs> หมูขนาดว่าบ่ใส่หลายนะจ๊ะทุกคนจ๋า เต็มซ้อนอาเยะเลยจ้ะ <laughs> น้ำปลาจ้ะพี่น้อง
Let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid if I let go of
พี่น้องจ๋า นี่เลยนะจ๊ะเนาะ อุ้ย แดงใจวายถูกใจอีบ่หล่อน อยากจะเล่นละครให้พี่น้องดู โอ้ย โอเคจ้ะทุกคนจ๋า เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่แหละจ้ะ ปลาแซลมอนทอดกรอบราดพริกแกงสามรสของสาวเหลือน้อยนะจ๊ะเนาะ หรือว่าผัดเผ็ดแห้งๆ นี่เองนะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ ไปจ้ะพี่น้องจ๋า N N N ตรงนี้เลยนะจ๊ะ อยู่ตรงนี้จานน้อยๆ อยู่สามตอนโคโลนี่ก็คือ ปลาแซลมอนทอดกรอบพริกสามรสของสาวเหลือน้อยเนาะจ๊ะเนาะ ผัดพริกแกงใต้นี่เองจ้ะพี่น้องจ๋า แอน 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 เนาะจ๊ะเนาะ แอน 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 อีกแล้วเนาะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ๋า คาบนี่ก็สิแซ่บอีกแล้วเหมือนเดิม คือเก่าคือเก่าเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นของสาวเหลือน้อยเนาะจ๊ะเนาะ ของคอนวอยกินบ่ได้จ้ะ พริกเต็มจานเนาะจ๊ะเนาะ โอเค โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden จ้ะพี่น้องจ๋า สาวเหลือน้อยก็เปลี่ยนมุมเนาะจ๊ะเนาะ เปลี่ยนมุมให้เห็นนั่นภาพอยู่ข้างหลังเนาะจ๊ะเนาะ เป็นรถบัสจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเลย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden นะจ๊ะเนาะ <laughs> ช่องบ้าๆ น้อยๆ นี่เองนะจ๊ะเนาะ ไว้พ้อกันเลยคลิปหน้า คลิปหน้าเลยนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า บ๊ายบายจ้า
The price. It's hard.
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องสาวสาว in Sweden ด้วยนะคะ